ต่อจากคลิปที่แล้วครับ เมื่อกี้เมมเต็มครับ ความจำเต็มครับก็เลยคลิปมันตัดไป อ่า เป็นร้อยสิบห้าครับ แก้มเหลือง แก้มเหลืองตัวนี้เป็นปีสามสามห้านะครับ แก้มเหลืองตัวแรกครับฟอยยังไงครับ อันนี้เป็นกระบอกดำสามมิตรครับ สามมิตรคันนี้เป็นกระบอกเง่าครับพี่น้อง เป็นกระบอกเง่าพิเศษครับ ถ้าธรรมดาของร้อยสิบห้าที่เป็นดำสามมิตรนี่จะเป็นกระบอกเตี้ยครับ กระบอกเตี้ยดำสีบ่สั้นมาเลยครับ แต่คันนี้ดำสั้นครับ กระบอกยาวครับ ส่วนมากจะใส่อยู่ในเมกาหรือ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ คัสซีสวยครับคัสซีว่ามีหักเลยครับถ้าคัสซีหักบ่กล่าวมากครับพี่น้องครับ รถบ่มีคุณภาพครับ ขายบ่ออกเดี๋ยวเสียเครดิต นี่ เครื่องก็แห้งดีครับ เครื่องอะ เครื่องแห้งครับ เครื่องแน่น เกียร์แน่น ภายในก็สวยครับ คันนี้ภายในสวยมากครับ นี่เหลี่ยมๆเลยครับ มีแอร์ด้วยครับคันนี้ครับ นี่ แก้มเหลืองก็จะเป็นขั้นหนาตันครับ คันนี้ก็ขายได้ครับพี่น้องครับ คันนี้เปิดราคาไปที่สามแสนแปดครับ ต่อรองได้ครับ เอาไปไม่ได้ทำอะไรครับ เอาไปใช้อย่างเดียวครับ เติมน้ำมันวิ่งครับ ไม่ได้ซ่อมครับ ซื้อจากผมไปบอมี่ครับ เดี๋ยวซื้อไปซ่อมครับ ไม่ได้ซื้อไปใส่ครับท้ายเบิ้งถูกซอกทุกมุมเลยครับ ตีชมได้ครับ นี่ครับ ภายในครับสวยงาม นี่ สวยงามครับ สามแสนแปดครับ ไม่ได้ทำอะไรครับ เอาไปวิ่งเลย ยางอ่ะพอได้ครับ ยางประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ สวยครับสวย เฟืองไทยเฟืองไทยใหญ่ใหญ่ครับ เฟืองไทยใหญ่แล้วสิบน็อตครับสิบน็อตตัวนี้เป็นเจ็ดสี่หนึ่งครับเอาใส่เจ็ดสี่หนึ่งมากครับ แต่ว่าก็แรงครับเจ็ดสี่หนึ่งเพราะว่าเครื่องคันนี้เครื่องดี เครื่องปั๊มแห้งดีครับ นี่พื้นดีครับยังไม่บุบเลย พื้นก็ยังดีๆครับ ไม่บุบนะครับ เนี่ยบอกทั้งทั้งไทยทั้งอีสานเลยครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังไม่รู้เรื่อง ถ้า สามมีกระบอกเงี้ยคัสซี่เทียมจะเป็นหนาหกครับพี่น้อง คัสซี่เทียมหน้าหกครับถ้าเป็นกระบอกเตี้ยครับ กระบอกเตี้ยคัสซี่เทียมตัวนี้จะเป็น สี่นิ้วครึ่งครับ หนาสี่นิ้วครึ่ง เพราะฉะนั้นเป็นหนาหาดิ สี่นิ้วครึ่งครับ มันจะเป็นหนาหกเทิงคัสซี่ดำ คัสซี่ดำตัวนี้จะเป็นหนาหกคือกันแล้วคัสซี่เทียมกับหนาหกคือกันครับ ถ้าเป็นกระบอกเงา แต่ถ้ากระบอกสั้นคัสซี่ดำคัสซี่ดำก็เป็นหนาหกคือกัน แต่อย่างที่ผมบอกไปครับคัสซี่เทียมหนาสี่นิ้วครึ่ง นี่ครับ สวยสวยงดงามครับ สามแสนแปดต่อรอง นี่ ความชันครับความชัน ใครได้ไปถือว่าบ่ผิดหวังครับ รับประกันเลยครับพี่น้อง ภาษีไม่ขาดครับภาษี ภาษีไม่ขาด สิ้นสิ้นปีนี้แหละแต่ว่า เดี๋ยว นี่ครับ ใช่ละ นี่ครับ สามสิบเอ็ดธันวาครับสิ้นครับ ภาษีสิ้นเมื่อสามสิบเอ็ดธันวาหกสี่ ใช้ได้อีกยาวๆครับ